สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ย เครื่องซักผ้าเก่านะครับอันนี้เครื่องนี้10 กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่า วาล์วปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยมันลูกยางมันเสื่อมนะครับผู้ชมแล้วทำให้ปิดน้ำไม่อยู่อ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยน้ำมันจะไหลตลอดเวลานะครับเนี่ยคือมันปิดน้ำไม่อยู่เนี่ยวาล์วผมก็ปิด เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยแต่ว่าน้ำมันปิดไม่อยู่นะครับผู้ชม วันนี้ผมมีวิธีการ แก้ไขไม่ให้วาล์วน้ำมันรั่วนะครับผู้ชมแล้วเครื่องซักผ้าเนี่ยเรายังจะใช้งานต่อไปได้อีกยาวนานเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องถ่ายน้ำทิ้งก่อนนะครับผู้ชม เดี๋ยวเปิดน้ำทิ้งก่อน เปิดน้ำทิ้งให้หมดเพื่อ ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องใช้ กาวทาซิลิโคนทานะครับผู้ชมมันไม่งั้นมันจะไม่ติด อันนี้น้ำก็หมดแล้วนะครับผู้ชม อ่ะมาดูอุปกรณ์เรากันก่อนเลยอุปกรณ์ก็ต้องมีอันนี้นะครับสำคัญ คือเป็นวาล์ว1 นิ้วนะครับผู้ชมนี่ จะเป็นรูปทรงไหนก็ได้แต่ว่าให้เป็นวาล์ว1 นิ้ว แล้วก็จะมีสายยาง นิ้วครึ่งนะครับแต่ถ้าผู้ชมไม่มีก็ใช้ ข้อต่อ PVC 1 นิ้วนะครับผู้ชมแล้วก็จะมีซิลิโคนซิลิโคนอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็จะมีท่อ PVC นะครับอันนี้ผมใช้ ท่อนสั้นกับท่อนยาวนะครับผู้ชมอ่ะมาดูวิธีทำกันเลย เดี๋ยวตรงนี้เทน้ำให้มันหมดกัน ร้อย นี่นะครับผู้ชมวันนี้เราก็เอาข้อนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อต่อ1 นิ้วก็ได้ อันนี้ซิลิโคนเนี่ยพอดีผมลองตัดดูแล้วมันแข็งตรงนี้นะครับผู้ชมผมเลยต้อง ใช้วิธีเปิดตรงนี้ นี่ เราก็เอาซิลิโคน นี่นะครับผู้ชมอ้าวหล่น <laughs> เอามาใส่ในนี้นะครับนี่ ทาแบบนี้เลยให้หนาๆนี่ แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็เอา ตรงนี้มาสวมเลย นี่แบบนี้ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราเอาใส่ไปอีกนิดนึงเพราะว่าถ้าเดี๋ยวดันเข้าไป มันจะได้ แน่นหนานะครับ นี่ ทา ตรงนี้เลย ทาทั่วๆแล้วเราก็ดันให้จมนะครับนี่อย่างนี้ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วมันจะมีท่ออีก1 นิ้ว อย่างนี้นะครับยาวไม่ต้องยาวมากแล้วก็เราก็สวม แบบนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องทากาวนะครับเพราะว่า ข้อต่อมันแน่นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น หลวมๆเราอาจจะต้องใช้ กาวนะครับผู้ชมแล้วก็นี่อันนี้ก็คือ วาล์วนี่เราสวมไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้กาวก็ได้เนี่ยเพราะว่ามันแน่น เสร็จแล้ว ก็มีอันนี้อีกหนึ่งตัว แล้วเดี๋ยว พอซิลิโคนแห้งแล้วเดี๋ยวเรามา ทดลองกันนะครับว่าน้ำมันจะรั่วไหม นี่น้ำใกล้เต็มถังแล้วครับผู้ชมเดี๋ยวผมปิดน้ำก่อนนะครับ นี่เห็นไหมดูน้ำมีน้ำแล้วนะครับเนี่ยน้ำเกือบเต็มถังเลย แล้วผมจะ อันนี้นะครับผู้ชมอันนี้คือตัวปล่อยน้ำนะครับ นี่ผมจะปล่อยให้ดู นี่ ปล่อยมาแล้ว เรามาดูท่อนะครับนี่ ท่อที่ต่อมาจากถังเครื่องซักผ้านะครับผู้ชมนี่ แล้วมา นี่มีวาล์วที่เราต่อเมื่อกี้กันนะครับผู้ชมนี่มาดูเลย นี่ เห็นไหมไม่รั่วสักหยดเลยนะครับผู้ชมเห็นไหม นี่แจ๋วเลยครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำ เปิดวาล์วนี้ให้ดูนะครับดูนะ เนี่ยเห็นนะน้ำออกปกตินะครับผู้ชมเห็นไหม เนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไข เครื่องซักผ้าไอ้ที่ว่าวาล์ว เครื่องซักผ้าเก่านะครับแล้ววาล์วมันเสียแล้วแบบหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้นะครับเราก็ทำวิธีนี้เลยนะครับผู้ชม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ